สวัสดีครับ ท่านผู้แทน สมาชิก ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยทุกท่านครับ กับผมนายขจิต หมู่ดี ผู้สมัครกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยหมายเลข 4 ทีมเฉลิมพล ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอเมืองปทุมธานี และเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขปทุมธานี จำกัด ผมมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสหกรณ์ ออมทรัพย์สาธารณสุขปทุมธานีมาประมาณ 20 ปี และระหว่างที่ผมทำงานอยู่นี้ ผมได้เฝ้าติดตามการทำงานของทีมเฉลิมพลอย่างใกล้ชิด ผมมีความศรัทธาและเลื่อมใสในการทำงานของทีมเฉลิมพล และชื่นชอบชื่นชม ในระบบของนโยบายที่วางไว้ 8 ระบบนี้นะครับ ผมกราบเรียนว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่ผมคิดว่ามีความเชื่อมั่นได้ มีกรอบเวลาในการทำงานที่ชัดเจน เช่นในเรื่องของการ จะเป็นศูนย์กลางของการ ระดมทุนมาเพื่อสนับสนุนต่อหมู่มวลสมาชิกของชุมนุม การพัฒนาระบบ IT การสร้างเครือข่ายที่เกิดความก้าวหน้าพัฒนายิ่งขึ้น มีการเชื่อมโยงเครือข่ายมากขึ้น มีการเปิดโอกาสให้กับสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดเข้ามามีบทบาทในชุมนุมมากขึ้น ครับมีหลาย ๆ เรื่องที่ทางนโยบายของทีมเฉลิมพลดำเนินการไปแล้ว และที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จนะครับกลับเป็นว่าทีมเฉลิมพลพร้อมที่จะเข้าไปทำงานได้ทันที ขอโอกาสให้ทีมเฉลิมพลได้เข้าไปร่วมทำงานอีกสักครั้งนะครับ โปรดเลือกทีมเฉลิมพล หมายเลข 1 ประธาน ดร.เฉลิมพล ดุลสัมพันธ์ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 8 กรรมการดำเนินการ ทีมเฉลิมพลยกทีมขอกราบขอบ